สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ สวยๆ เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ วันนี้นำเสนอห้าตะกอโทยกดอกมีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นห้าตะกอสีหวานนะคะ ห้าตะกอโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ แบบนี้ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ลายสวยนะคะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี สนใจผ้าไหมสวยๆทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะ วันนี้หวานนะคะ สีหวานมาเยอะนะคะ ยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้โทนหวานมาหลายผืนนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสวยๆนะคะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทย มีหน้านางชายครุยนะคะ แบบนี้นกยูงแบบนี้นะคะ ผืนนี้สองเมตรกว่านะคะ สองเมตรกว่าเกือบทุกผืนนะคะ ผืนนี้ เนื้อผ้าหนานะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายคลุยนะคะนกยูงค่ะ แบบนี้ สนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ สามพันสี่ร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะทักมาค่ะผืนต่อไปนะคะ กวางค่ะ ผ้าลายมงคลนะคะ ผืนนี้สองเมตรกับครึ่งนะคะ ทอขั้นแบบนี้นะคะ กวางค่ะเป็นผ้าลายกวาง เป็นกวางแบบนี้นะคะ ผ้าประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ สนใจทักมานะคะผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ กวางสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะกินนารีค่ะมีหน้านางชายครุยแบบนี้ สีสวยนะคะกินนารีนี้สีสวย ท้องผ้าเป็นสี แบบนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ กินรีสวยๆท้องผ้าสวยมากนะคะสีสวยมาก สนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ผ้าแต่ละผืนนะคะ ราคา ใกล้เคียงกันนะคะ บวกลบไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วแต่เนื้อผ้าด้วยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้ว มีหน้านางชายครุยนะคะ สิงสวยๆ ลายมงคลแบบนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี สนใจทักมาค่ะ สิงสวยมากนะคะ ผืนนี้ รับไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ผืนต่อไปค่ะ นกยูงนะคะ เครือ แบบนี้นะคะ เครือเป็นแบบนี้นะคะ สีเหลือบแบบนี้ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยนะคะ โทนสีธรรมชาติค่ะ สีแบบนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ นกยูงสวยๆนะคะ แบบนี้ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกแบบพิเศษค่ะ ห้าตะโกทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ แบบนี้ ผ้าทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ลายสวยนะคะ ลายออกแนวโบราณนิดๆนะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคาพิเศษผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ สามพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สามพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี เป็นห้าตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกมีหน้านางชายครุยนะคะ ผ้าแบบพิเศษค่ะ สนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าแบบพิเศษอีกผืนหนึ่งนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทย มีหน้านางชายครุยทอสอดไหมคั่วผางกระรอกแบบนี้นะคะ วางสวยๆค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ กวาง ผืนละ สามพันหกร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลายสวยๆ ลายสวยมากนะคะ เนื้อผ้าสวยด้วยนะคะ รับไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ เนื้อผ้าสวย กวางสวยนะคะ น่ารักมาก สนใจ ทักทายคุยกันได้นะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมนะคะ สุรินทร์ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ